กรมธนารักษ์เปิดซองผู้ผ่านเกณฑ์ประมูลออกแบบบ้านธนารักษ์ประชารัฐ หก รายนะครับคาดจะรู้ผลผู้ชนะประมูลใน สอง สัปดาห์ครับ กรมธนารักษ์เปิดซองผู้ผ่านเกณฑ์ประมูลงานออกแบบบริหารและพัฒนาโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ หก รายนะครับจากจำนวนผู้ยื่นซอง สิบเจ็ด รายในพื้นที่ หก แปลง เป็นกรุงเทพ สอง แปลงนะครับมีผู้ผ่านเกณฑ์ สาม ราย เชียงใหม่ หนึ่ง แปลง สาม รายเพชรบุรี สอง แปลง แปลงละ หนึ่ง ราย ส่วนจังหวัดเชียงราย หนึ่ง แปลงไม่มีผู้ยื่นซองนะครับ ทั้งหมดแบ่งออกเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สอง ราย ส่วนที่เหลือก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ท้องถิ่น โดยส่วนใหญ่ล้วนออกแบบโครงการเป็นอาคารชุด พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบแปด ตารางเมตร ส่วนแบบโครงการที่เป็นทาวน์เฮาส์ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีมีเนื้อที่ สิบหก และ สามสิบ ตารางวา นายจักริด ภาราพันธกุล อธิบดีกรมธนารักษ์ กล่าวว่าได้ตั้งคณะกรรมการประเมินโครงการนะครับ เพื่อให้คะแนนงานออกแบบโครงการ คาดว่าจะได้ผู้ชนะและทราบราคาเช่าซื้อชัดเจนภายใน สอง สัปดาห์ พร้อมย้ำว่าการพิจารณาคัดเลือกผู้ชนะโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ ไม่ได้ดูราคาต่ำสุดเป็นหลักนะครับ แต่บ้านประชารัฐนั้นจะให้คะแนนด้านคุณภาพ แผนการบริหารจัดการและงานหลังการขายเป็นส่วนสำคัญ ส่วนแปลงที่จังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ไกลตัวเมืองทำให้ไม่มีผู้ยื่นซองประมูล กรมจะดึงกลับมาทบทวนเก็บเป็นสต็อกเพื่อรอจัดสรร พร้อมกับประเมินว่าหากได้ผู้ชนะการประมูลก็จะเริ่มก่อสร้างแล้วเสร็จในอีก สอง ปีข้างหน้า รวมระยะเวลาการจัดทำประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ แล้ว ส่วนการคัดเลือกข้าราชการพนักงานลูกจ้างและผู้สนใจโครงการที่ยื่นความจำนงกับธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารออมสินจะใช้วิธีสุ่มแบ่งเป็น สอง ชุดนะครับ ชุดแรกได้สิทธิ์ก่อน หากไม่ใช้สิทธิ์ก็จะให้สิทธิ์กับชุดถัดไป พร้อมกับยื่นกู้กับธนาคารอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีแรก และเฉลี่ยปีละ สามจุดสองห้า ในระยะ ห้า ปีถัดไป โดยแปลงในกรุงเทพกำหนดเป็นสัญญาเช่าระยะสั้นคิดค่าเช่าไม่เกินหน่วยละ สี่พัน บาท และสามารถปรับขึ้นค่าเช่าได้ทุกๆ ห้า ปี ปีละไม่เกินร้อยละ สาม ส่วนแปลงในต่างจังหวัดกำหนดเป็นสัญญาเช่าระยะยาวราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาทครับ